เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถยอดนิยมนอกกระแสนั่นก็คือ GPX Tucany 150 ซึ่งตัวรถของเขาจะมีดียังไง เดี๋ยวในคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ PJ Motor สกลนครนะฮะ แล้วก็รถที่จะพามาดูในวันนี้ก็คือ GPX Tucany นะครับ เป็นรถ automatic clutch 150 cc ที่มีดีไซน์ทรงโมเดิร์นคลาสสิก แต่ว่าดีไซน์สวยนะครับ สวยมากเลย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่นิยมกันอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ารูปร่างหน้าตาดีไซน์ของเขานี่แหละ รวมถึงราคาค่าตัวที่มีราคาไม่แพงเลยนะครับ ซึ่งตัวเริ่มต้นนะครับมีราคาอยู่ที่ 59,700 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นกุญแจเสียบนะฮะ ส่วนคันนี้เป็นรุ่นรีโมทนะครับ ก็จะมีราคาค่าตัว 63,700 บาทนะครับ แล้วก็สีนะครับก็คือสีเทา คันนี้สีขาวนะครับ แล้วก็คันนี้สีเขียวนะฮะ ทั้ง 3 คันที่มีตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทก็คือตัวนี้ นี่ สามารถเปิดล็อกรถ บิดหน้าจอนะครับ ตัวไฟหน้านะครับจะเป็นไฟแบบ LED นะครับ นี่สว่างไหม อันนี้ก็คือไฟหรี่นะ ช่องข้างล่าง ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดกับชุดบังลม ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้คำว่า GPX ตัวบังโคลนเป็นดีไซน์สวยนะครับ เข้ากันกับตัวรถมากๆ ตัววงล้อด้านหน้านะครับ เป็นขนาด 12 นิ้วนะฮะ ตัวยางเนี่ยก็จะเป็นยางไซส์ 110/70 ขอบ 12 ส่วนจานเดสเบรกหน้าก็จะเป็นจานไซส์ 226 มิลลิเมตรส่วนตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊ม 2 ลูกสูบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากตัวสายนะครับ เป็นสายถักนะ ส่วนตัวโช้คอัพหน้าก็จะเป็นแบบ telescopic แกนโช้คขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่รถคันนี้เป็นเอกลักษณ์ก็คือเรียกว่าองศาของตัวแฮนด์นะครับ ระยะ trail รวมถึงมุม caster ของเขาเนี่ยมันจะมีความเอียงต่ำลงมาค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นระบบควบคุมวงเลี้ยวด้านหน้าของเขานะ่ะมันจะมีความเสถียรภาพในการขับขี่ค่อนข้างจะสูง คือถ้าเกิดตัวคอรถของเขาตั้งขึ้นแบบนี้มันจะทำให้เลี้ยวง่ายใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราขี่ที่ความเร็วสูง มันจะทำให้เกิดหน้าส่าย แต่สำหรับ Tucany คันนี้เขาจะเอียงเพื่อให้มันมีการทรงตัวที่ดี อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของเขานะ ส่วนตัวบังลมตรงนี้นะครับก็จะเป็นแฟริ่งหมดเลยนะ เป็นชุดพลาสติก แต่เขาดีไซน์คล้ายๆกับให้มันเป็นโครงเหล็ก ตัวโครงเหล็กก็จะอยู่ด้านใน ตัวพื้นพักเท้านะครับก็จะเป็นพื้นเรียบ เป็นยางหุ้มนะฮะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นชุดแฟริ่งพลาสติกหมดเลย มีรู ระบายอากาศให้ด้วย ส่วน fairing ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะ ทั้งรุ่นสีขาวสีเทาและสีเขียวคันนี้ ส่วน fairing ด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นตีโป่ง คล้ายๆกับตูดมดนะฮะ ดีไซน์สวยนะ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED นี่ดีไซน์สวยงามมากเลย ตรงปลายก็ทำเป็นตูดมด มน ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น LED เช่นกัน ตัวกันตกเป็นเหล็กนะครับ เหล็กสีดำ ส่วนตัวเบาะนะฮะ ตัวเบาะของเขาก็จะมีความสูง 78 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความกว้างนะฮะ ก็จะกว้างอยู่ประมาณ 2 คืบ ยาวก็ประมาณ 2 คืบสำหรับคนขับ ส่วนคนซ้อนก็กว้าง 2 คืบเช่นกัน ยาวคืบกว่าๆนะฮะ มีความ นุ่มนิ่มระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวปลายเบาะของเขาก็จะทำเป็นเหมือนอานจักรยานนะ เฉียงลงแบบนี้ เพื่อให้คนที่มีความสูงไม่เยอะมาก และมีช่วงขาที่ไม่ยาวมากสามารถใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบลงพื้นได้อย่างเต็มฝ่าเท้า ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่เนาะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นแบบ Full Digital เลยนะ เป็นจอสีขาวสวยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นบอกความเร็ว ตัวนี้ก็จะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ข้างบนก็จะบอกเวลา บอกโวลต์ บอก trip A trip B บอก trip oil กับราคาตัวเริ่มต้น 59,000 ถือว่าคุ้มมากๆเลย ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ประกับทางด้านซ้ายมือก็จะมีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ประกับทางด้านขวามือก็จะมีแค่ปุ่มสตาร์ทมือ ส่วนตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะอยู่ทางเก๊ะด้านซ้ายนะครับ วิธีเปิดก็คือกดปุ่มล็อกรถ แล้วก็บิดไปทางขวาสุด นี่ ตัวถังน้ำมันก็จะถูกเปิดออกนะครับ สามารถเติมน้ำมันจากจุดนี้ได้เลย เพิ่มความสะดวกในการใช้งานเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวถังเชื้อเพลิงก็จะมีความจุอยู่ที่ 5.7 ลิตร ถือว่ามีความจุเยอะเลยทีเดียวนะ และแน่นอนนะครับ เนื่องจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นใต้เบาะรถเขาก็เลยสามารถ ให้ความจุที่ใหญ่ ได้นะครับ เห็นไหม มันไม่จำเป็นต้องแชร์พื้นที่ให้กับถังน้ำมันเชื้อเพลิง ก็เลยจะมีความใหญ่มากนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองนะผมเป็นคนที่จำเป็นต้องมีของเยอะในการเดินทาง โดยเฉพาะพวกขาตั้งกล้องต่างๆเนี่ยความยาวแบบนี้ส่วนตัวผมถูกใจมากๆเลย ส่วนตัวเบาะนะครับ ก็ดีไซน์ได้สวยนะ ดีไซน์ได้ลงตัวไม่กองแก๊งนะครับ ส่วนสีของผ้าเบาะนะฮะ ในสีเขียวก็จะเป็นสีดำเนาะ ส่วน ในสีขาว คันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ นี่ ตัวจริงสวยนะสีขาวเนี่ย ถ้าส่วนตัวผมให้เลือกผมจะเลือกสีขาวนี่แหละ ส่วนระบบช่วงล่างด้านหลังนะครับโช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพคู่มาให้เลยนะ ส่วนจานดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นไซส์ 220 มิลลิเมตรแล้วก็มีสายถักมาให้ด้วยเช่นกัน ส่วนระบบ เบรกนะครับ ก็จะเป็นระบบกระจายแรงเบรกเนาะ ก็จะมีกลไกนะครับที่เวลาเรากำเบรกหลังเบรกหน้าก็จะทำงานด้วย แต่ถ้าเกิดกำทั้งเบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกัน ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหยุดรถให้มากยิ่งขึ้นเช่นกัน ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็จะเป็นแบบ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ CC จริงเขาจะอยู่ที่ 149.6 cc ลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 57.4 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะชัก 57.8 มิลลิเมตรก็จะเป็นการออกแบบลูกสูบแบบ square เนาะระยะชักกับความกว้างเท่ากัน ส่วนระบบส่งกำลังนะครับก็เป็นแบบสายพาน CVT ให้แรงม้าสูงสุดที่ 11 แรงม้าที่ 8,500 รอบ และแรงบิดสูงสุดที่ 11.4 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบ ซึ่งเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยให้แรงบิดมาตั้งแต่รอบต้นเลย คือรอบเครื่องแค่ 5,500 ก็ให้แรงบิดสูงสุดมาให้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเราไล่สเปคของตัวเครื่องยนต์ใช่ไหมมันเป็นเครื่องยนต์ 150 ซีซีเนาะ ตัวมุมองศาของตัวแผงคอเนี่ยมันเอียงลงใช่ไหมมันก็จะทำให้หน้านิ่ง บวกกับตัวโช้คอัพด้านหลังที่เป็นแบบโช้คอัพคู่ ส่วนระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าหลัง ตัวรถมีน้ำหนักเพียง 122 กิโลกรัม ความสูงเบาะก็แค่ 78 เซนติเมตร สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิงได้จากด้านหน้าของตัวรถ ใต้เบาะมีความจุขนาดใหญ่ ไฟ LED รอบคัน เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล แต่ว่ามีราคาเพียง 59,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับแบบกุญแจเสียบ ส่วนรุ่นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ 63,000 บาทเท่านั้น มันเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ทำได้ดีมากๆด้วยสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้เพื่อนๆได้ติดต่อกับทางฝ่ายขายของ PJ Motor เนาะ ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำเลยนะ เพราะว่ามันน่าใช้จริงๆนั่นแหละ ทั้งราคา ทั้งประสิทธิภาพเครื่องยนต์ แล้วก็ประสิทธิภาพช่วงล่างสำหรับในคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ไฟดับนะฮะ ก็คงทำอะไรเยอะมากไม่ได้นะครับ ในโชว์รูมไฟดับเนาะ ก็จะออกแนวมืดๆนิดนึงนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ